สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเรา นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก เช่นเคยครับ วันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอ แม่อำเภออะไรเนี่ย
อะไรรัตนะ
รัตน
ไม่ใช่ไม่ใช่
สีขอ สีขอรภูมิหรือเปล่า ข้างหน้ามันอำเภออะไรไม่รู้ <laughs> วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี เรามาดูรถดำนะฮะ ก็คือเขาโทรมาบอกว่าอยากจะขายนะครับ แล้วทีนี้ผมถามว่ารถใช้งานได้ไหม เขาบอกว่ายังยังวิ่งใช้งานอยู่เลย ยังยังมันทุกดินยังขนดินอยู่เลยอ่ะผมละเออผมชอบแบบนี้แหละ มาถ่ายคอนเทนต์ให้พี่น้องเราให้ เอฟ ซี เราดู มันมันมันยังไงอ่ะ มันให้ความรู้สึกดี <laughs> อ่ะ วันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูกันครับเหลือเหลือระยะเวลาเออระยะทาง ระยะทางอีกไม่ไกลนะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับ มันอยู่อำเภอสนมนะเนี่ย แม่เนี่ยสนมอีกเก้ากิโลอ่ะ นะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคันนี้จะน่าใช้ไหม จะสภาพเป็นยังไง จะเป็นแบบไหนอีกไม่นานก็ถึงเดินทางกัน ครับผม อ่ะมาดูครับ ฟับฟับ อยู่ข้างในว่าสั้นเพิ่นว่า นู่นไงจอดเรียงกันอยู่เต็มเลยนะครับมาดูกัน เราจะได้คันไหนกลับบ้าน อืม อึบอึบอึบ อ่ะน่าจะเป็นนั่นแหละครับ อ่าถึงแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมพาลงดูรถครับไป ไม่ลงไหมเนี่ย
แบบนี้
เออเดี๋ยวดูก่อนนะครับ มื้อนี้ว่าได้ไปแล่นบ่ครับ มื้อนี้มีคนมา ข้างล่าง หัว เปิดข้างในบอก ใส่ระบบอ่าเส้นทันล็อกนี่นี่นี่เส้นทันล็อกอยู่นี่ มันเป็นระบบเส้นทันล็อก
แม่นวะ
แม่นนั่นละเส้นทัน
เสือกวะ
บอเสือกหรอกนี่เส้นทันล็อกอยู่นี่เห็นบ่นี่บายเห็นด้วยนี่
โอ้
นั่นละ นี่ครับเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกครับนี่นี่นี่เห็นไหม
ก่อนล็อกคัก
นี่ครับเซ็นทรัลล็อกครับ หัวมีผุนะ ข้างในอ่ะเดี๋ยวดูครับ พาดูแบบ สดๆหัวฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่ครับ เครื่อง ดับเบิลยู โอ นะครับ อืมอืมอืม ยืนพื้นก็ถือว่าโอเคครับรถถือว่าโอเคนะ อ่า แท็กซี่หน้า ถือว่าใช้ได้พวงมาลัย power แล้วนะครับ อ่าระบบลมเดี๋ยวรอเขาเอาแบตเตอรี่มาใส่นะครับรอเขาเอาแบตแบตเตอรี่มาใส่แล้วมาลองรถกันนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับเสื้อเพาอ่ะ เอฟ อี สุดๆนะ เดี๋ยวพาดูรอบคันด้านหลังก่อนนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกแป๊บหนึ่งครับรอสตาร์ทรถก่อนครับ ก่อนที่จะ สตาร์ทเครื่องเรามาถามคนขับก่อนไอ้พี่พี่พี่ยินพี่ ให้ผมถามหน่อย
ครับ
มือหนึ่งมือจักเที่ยวแลน
โอ้สี่สิบบ่ขาดครับ
สี่สิบบ่ขาด สี่สิบห้าสิบเที่ยวบ่ขาดคันอื่นคันอื่นจมคันนี้บ่จม
แม่น
อ๋อแล้ว แล้วก็คือเว้าใช้ง่ายว่าแต่ว่าผัดแลน หนักๆหลายๆนี่มันก็สู้รถใหม่บ่ได้เนาะ
แม่ทางยาวสู่เขาบ่ได้
ทางยาวสู้เขาบ่ได้แต่ว่าทางสั้นแบบระยะแคบๆบืนใส่กันนี่
เบื่อใส่กันสู่
บ่แพ้ไผ
บ่แพ้ไป
สี่สิบเที่ยวนี่สบายมือนึง อ๋อมัน วิ่งได้เยอะขนาดนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะขยันวิ่งหน่อยครับไม่ต้องนี่ครับเอาสบายสบายราคาสบายกระเป๋าครับคันนี้เดี๋ยวผมจะฟังเสียงเครื่องก่อนนะเดี๋ยวราคา คุยกันแล้วก็จะเอาไปฝาก เอฟ ซี เราได้ไหมเดี๋ยวมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับกำลังเอาแบตเตอรี่เพื่อนไปเอาแบตเตอรี่อยู่วะ
ครับผม
อ่าช่วงล่างก็คือโอเคแล้วนะครับเป็น power เนาะ power นิ่มปะ
เขาเขานิ่มเลย
นิ่มเลยอ่าโอเคคันนี้จบแล้วครับ ก็คือคำว่าจบของผมไม่ใช่จบราคานะ <laughs> จบเรื่องช่วงล่างมันมี power ก็คือ แอร์เย็นแน่นอนครับถ้าเปิดกระจกนะแต่ถ้าไม่เปิดกระจกเนี่ยมันร้อนครับ <laughs> อ่าล้อเล่นกันสนุกไปครับเป็นก็คือ ขาดแค่แอร์นะแล้วก็หัวด้านนี้ก็ ตรงๆครับน่าจะเคยนะครับ ล้มด้านซ้ายนะครับหัวผุนะ เอาตามสภาพสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราใครที่ไม่ซีเรียสนะครับ เอาราคาในลักษณะที่มันราคาไม่สูงอ่ะเอาไปวิ่งใช้งานใช้ใช้สักปีหนึ่งก็คืนทุนคันนี้ภูมิใจนำเสนอแต่ผมขอดูรถแล้วก็ต่อรองราคาก่อนว่ามันจะ จบกันได้ในราคาที่ผมพอจะไปขายได้ไหมเดี๋ยวคุยกันแป๊บเดียวครับผม อ่า ประกอบแบตเตอรี่กันครับผม อุ๊บ ครับครับกาฬสินธุ์ได้บ่นี่
โอ้หวังเจ็บ
<laughs> ฮอดกรุงเทพ <laughs> เอารู้เรื่องครับ อ่าใส่แบตเตอรี่แล้วมาลอง สตาร์ทเราถอยไปข้างนอก เดินหน้าถอยหลังขึ้นดั้มให้เบิ่งเลยเด้อ โชว์หน่อย โชว์หน่อย รถเยอะนะ แต่ประกอบแบตเตอรี่ก่อน ยางก็ใช้ได้อีกนานครับ ถือว่าโอเค ใช้ได้อีกนาน ใช้ได้อีกนาน ยางหน้าคู่หน้านี่ถือว่า
บริษัทยากเลย
ถือว่าแจ่ม <laughs> ถือว่าแจ่มนะ คู่หน้า ใช้ได้อีกนานครับ ใช้ไปเถอะ ไม่ซีเรียสเรื่องสภาพใช้จนลืมครับ
อยู่ที่แบบนั้น
อ่าเคาะแล้วป๊อกป๊อกแป๊กแป๊ก เรียวเรียวสาดยาวเลยเนี่ยยืนพื้นสวยนะ วางหัวได้สวยมาก วางหัวฝีมือมากครับ รถพี่เขาหลายคันนะครับ เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างครับ แต่คันนี้ก็ไม่ค่อยได้อันนี้เท่าไหร่แล้ว ก็คือพูดง่ายๆก็คือมันเก่ากว่าทุกคันที่อยู่เนี่ย เขาเลยจะไปเอาคันใหม่จะไปเอาล็อกกี้ครับ เห็นบอกอย่างนั้นนะครับ ก็เลยจะปล่อยคันนี้ออกครับ ใส่แบตแล้วยืนสวยอยู่นะ ก็มีขอบไฟตรงนี้ก็ธรรมดาครับ ตามสภาพนะฮะครับผม เดี๋ยวเอาเอกสารมาเมืองเลย เดี๋ยวพี่เขาไปเอาเอกสารแล้วครับ เขาซื้อขายรถอยู่แล้วนะครับ ผมชอบนะ มาซื้อกับพูดง่ายๆก็เหมือนพี่เขาก็เป็นพ่อค้านะฮะ จับจับแบ่งแบ่งกัน ผมชอบมาซื้อแบบแบบเนี้ยมันคุยกันง่ายครับนะฮะ ผมซื้อได้กับทุกรูปแบบครับ ผมซื้อได้หมดกับใครก็ได้นะฮะ ซื้อได้หมดครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะยืนพื้นสวยมากครับพร้อมหรือยังเนาะอ่ะผมเอาแบบให้ดูแบบไม่ตัดเลยนะ พร้อมครับ อ่า ถ้าติดแล้วก็ถอยไปขึ้นดั้มเดินหน้าถอยหลังข้างนอกเลยเด้ออ่าตึงไหม บ่มีแบต <laughs> บ่มีแบตได้แบบนี้ แบตเตอรี่ไม่มีแบบนี้ครับ ไม่มีแบตเตอรี่แน่นอน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนลูกก่อนครับ แบตเตอรี่ไม่ผ่านชุดแรกนะครับ ชุดแรกแบตไม่ผ่านครับ อ่า เปลี่ยนลูกครับ จะเอาจากคันไหนมาใส่ดู อ่า น่าจะย้ายด้านข้างนี่แหละ อ่าเดี๋ยวรอพี่เขาเปลี่ยนแบตก่อนนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับผม เอาติดแล้วครับ โอ้เสียงเครื่องก็ดีทำไม แต่เขาเก็บ เขาเก็บแบตเตอรี่ เก็บแบตเตอรี่หลบทางก่อน อ้าว อ้าวดูขึ้นแล้วครับ มา รถไม่มีควันอีกแล้ว มีหน้าล่ะพี่เขาบอกวิ่งทั้งวันครับได้หลายสิบเที่ยวครับ ใช้ไปเถอะ มา อ่ะถอยแล้วครับ ก็นั่งคุยกันเรื่องคนซื้อรถครับ มีคนมามัดจำพี่เขาไว้แล้วก็ มัดจำแล้วก็ขายต่อขายต่อขายต่อครับ จนมาถึงผมครับ <laughs> คนซื้อจริงมาเจอเจ้าของรถตัวจริงเออเจ้าของรถตัวจริงมาเจอคนซื้อจริงแล้วครับทีนี้ นะครับ ก็คุยกันในหลายๆทางนะครับก็ขอบคุณเอ่อ พี่คนหนึ่งนะครับแกชื่ออะไรชื่อเดียวกับผมป่ะที่ส่งข่าวให้ผมได้รู้จักรถคันนี้นะ อ่า ตัวจริงมาเจอกันแล้วครับ พวงมาลัยนิ่มนะนี่นะ ปึ๊บเดี๋ยวขึ้นดำยิงดำแล้วครับ อ่าได้ยิงดำแล้ว อ่าดำเก่งนะ อ่า ดำเก่งครับโอเค อ๋อ อ่ามาดูพื้นดำครับ พื้นดำก็มีตำหนิตรงนี้เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าช่วงอ่ากระบอกน้ำมันขึ้นเป็นยันมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดแทบ หลายๆคันแต่บางคันเขาจะทำที่มันที่มันนูนขึ้นนะครับเห็นไหมเอามาดูชัสซีครับทีนี้ อ่า อ๋อชัสซีมีรอยเชื่อมข้างในตรงนี้นะครับอ่ะ เอาตามตามตำหนินี้นะครับ เครื่องครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้มา เครื่องเก่งครับ อย่างที่พี่เขาบอกเครื่องเก่งอ่ะโอเค ดูตามนี้ พี่เดี๋ยวไอ้ แล่นกันไปแล้ววนกลับมา ซ้ำนี่ละขอมึงแค่นี้ เดี๋ยวพี่ลงดำเดี๋ยวให้พี่เขาขับไปนู่นแล้วก็วนมานี่นะ ดูการออกตัวดูการวิ่งครับ อ่าดำเก่งครับ วิ่งตึกนี่โอ้ดำเก่ง ปึ๊บ อ่าโอเคครับรถทำเงินครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายครับ พี่เขาบอกใช้ไปเลยกันในแต่ละวัน เสียงเครื่องเก่งนะเครื่องนะ ไปแล้วครับ ไปแล้วจ้า อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูวิ่งรอบกลับมาแล้วผมจะอ่ะโอเค ดูแค่นี้ก็พอแล้วครับเดี๋ยวผมจะคุยราคาพี่เขาก่อน นะครับ อ่านี่ดูครับ มาแล้วครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมคุยราคากับพี่เขาก่อนนะ รถผมชอบแล้วล่ะผมซื้อแน่ครับแต่ก็ให้พี่เขาลดให้ครับ โอเคตามนั้นครับผม อ่ะโอเค คุยราคากันจบแล้วนี่กำลังจะโอนตังครับเดี๋ยวมาดูดูดูการันตีรถนี่ครับฮอดกาฬสินธุ์มาก่อน
ของที่แบบ
ฮอดกรุงเทพ <laughs> เอาวิ่งทั้งวันน้ำบ่ฮ้อนบ่ดันเนาะ อ่าแค่นั้นพอครับไม่ร้อนมาดันนะครับชัดซีก็พอใช้ได้นะครับไม่ถึงกับเก่งมากแต่สำหรับใครที่ผมเล่าให้ฟังนะครับไม่ซีเรียสเรื่องเอ่อเอกสารมาคันนี้ไปใช้ครับใช้จนลืมครับ เออแห้งดีไหมรู้ป่ะนะ แห้งถามมึงเจ้าของใน YouTube เด้อ เออเอาขอไปกดติดตามมึงเจ้าของใน YouTube เด้อมือแรง อ่ะโอเค ยังไงก็เหมือนเดิมครับฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ชื่อนี้การันตีความถูก ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ